ญ.หญิง .ออนไลน์สาลินี ปันยารชุนนะคะคุณผู้ชมที่รักค่ะเมื่อวานนี้เปิดรายการกันเบาๆนะคะแต่ว่ารายการวันนี้อาจจะฮอตๆหน่อยนะคะว่ากันถึงเรื่องของนะคะ กิจกรรมวันรับน้องของโรงเรียนสวนกุหลาบนะคะวันสุภาพบุรุษลูกผู้ชายวันนี้นะคะเราจะได้ทราบกันนะคะอย่างหนึ่งเลยนะคะคือมันเกิดมีกรณีวิวาทะกันขึ้นมานะคะสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งก็ไปวิจารณ์นะคะงานประเพณีการรับน้องนะคะของสวนกุหลาบเป็นอย่างฮอตมากเลยนะคะหนึ่งในลูกศิษย์นะคะศิษย์เก่านะคะนั่นก็คือนะคะอาจารย์กบนะคะซึ่งจะเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะก็โอ้โหเรียกว่านะคะฮอตฮิตติดดาวมากเลยทีเดียวนะคะก็จัดรายการโต้ตอบกันนะอีกหนึ่งช่องเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเชิญนะคะอาจารย์กบกฤษณพงศ์นะคะเกียรติศักดิ์มาพูดคุยเล่าให้เราฟังกันหน่อยนะคะถึงวัฒนธรรมนะคะในการรับน้องของโรงเรียนสวนกุหลาบเพราะฉะนั้นเรียนเชิญเลยนะคะตอนนี้นะคะใครที่เป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบนะคะมาฟังกันหน่อยนะคะว่าอาจารย์กบพี่กบนะคะจะมีอะไรมาพูดคุยกันนะคะในวันนี้นะคะสักครู่เดียวค่ะแต่หลังจากนี้แล้วนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบหรือว่าศิษย์ไหนๆก็ตามนะคะตอนนี้นะคะยอหญิง .ออนไลน์นะคะเราแบ่งปันนะคะเรียกว่าเป็น masterpiece นะคะของวิชาออนไลน์รวมไว้ทั้งหมดเลยนะคะ11 ตำราพิชัยสงครามนะคะในเรื่องของการทำออนไลน์นะคะ11 ช่องทางด้วยกันนะคะคุณจะก้าวเข้าไปสู่ในปี 2021 ตำรานี้นะคะราคาเต็มนะคะอยู่ที่ 31,900 บาทนะคะแต่นะคะช่วงตั้งแต่วันนะคะที่ 1 จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้ให้เป็นของขวัญวันพ่อนะคะช่วยคนไทยนะคะจะได้เป็น expert จริงๆรู้จริงๆรับรองได้นะคะว่านี่คือหนึ่งในตำราที่ดีที่สุดสอนแล้วเข้าใจง่ายดูซ้ำได้ Unlimited นะคะมีทั้งหมดเลยนะคะ11 รายการด้วยกันใครที่สนใจนะคะคลิกเข้าไปดูได้นะคะเราส่งเมนูย่อๆเอาไว้ให้นะคะรวมถึงกดคลิกเข้าไปใน Messenger กันเลยทีเดียวนะคะไปดูรายละเอียดเลยค่ะ 11 คอร์สออนไลน์ Facebook Google Web Sale Page TikTok Line OA Line My Shop การสร้างคอร์สเรียนออนไลน์ การตัดต่อวิดีโอและภาพ เทคนิคการยิง ad เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับออนไลน์และออฟไลน์ สิ่งสำคัญในการทำโฆษณาออนไลน์ ใน Digital Marketing 2021 11 บทเรียนออนไลน์ ครบสมบูรณ์แบบที่คุณต้องรู้ที่คุณต้องเข้าใจที่คุณต้องเป็น สอนโดยมือโปรอาจารย์สถาพรวิสาขศาสตร์ วิศวะคอมพิวเตอร์ผู้เชี่ยวชาญ สอนตั้งแต่ขั้นหนึ่งจนถึง Advanced สอนเข้าใจง่ายนำไปใช้ได้ผลทันที อัปเกรดและปี 2021 เรียบร้อยแล้ว พิเศษสำหรับชาวยอหญิงออนไลน์ ในราคาเพียง 490 บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น รับจำนวนจำกัดแค่ 100 คนเท่านั้น ติดต่อรายละเอียดทางเพจด่วน ตอนนี้เรากำลังอยู่กับผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะที่ FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวนะคะเอาละค่ะวันแบบปกติแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์กบเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีวาทะเวลาคุยกันแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจะเป็นคนที่แบบมีวาทะสนุกสนานมากเราเจอกันกับคุณกบเนี่ยรายการนะคะที่เนชั่นเนี่ยรายการเกี่ยวกับสถาปนิกรายการอะไรนะคะพี่
อยู่สบายครับเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมและการก่อสร้างต่างๆเพราะผมจบสถาปนิกครับรู้เรื่องเดียวเรื่องอื่นไม่รู้ครับ
เรื่องของสถาปนิกแล้วก็เรื่องอาร์ตนะคะอันนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับศิลปะต่างๆครับ
ด้านสายอาชีพนะคะแล้วก็ยังเป็นผู้ดำเนินรายการเนี่ยนะทางช่องอะไรคะ
ครับ Blue Sky Channel ครับ
แล้วพี่จัดช่วงไหนอะฮะ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่าช่วงนี้เพราะว่าผังก็จะขยับแต่ว่าช่วงนี้เที่ยงถึงบ่ายโมงจันทร์ถึงศุกร์ครับ
อ๋อบ่ายโมงเพราะฉะนั้นบ่าย
ข่าวเที่ยงอะครับพูดง่ายๆข่าวเที่ยงอะ
อ๋อข่าวเที่ยงก็จะมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะแหมแต่ข่าวเมื่อวีคเอนเนี่ยมันฮอตเหลือเกินก็เลยต้องมาถามหน่อยนะคะว่า
ใช่ครับ ข่าวไหนมีหลายเรื่องไม่ใช่ข่าวดรอานนท์นะ
เกี่ยวข้องกับ โรงเรียน ไม่ต้องโอ้ดร.อานนท์นะเขาฮอตอยู่แล้วเมื่อวานนี้คุยถึงดร.อานนท์ไปใช่ไหม
เพื่อนกัน
เอาเหรอฮะเอาเป็นไงดร.
เพื่อนกันเลยนะ กินข้าวด้วยกัน
อานนท์เป็นไงบ้าง
โอ้ย
คุยดร.อานนท์เนี่ยฮะ
พูดตามตรงใครรับปากว่าจะไปดีเบตกับเขานี่ก็ขนหัวลุกหละมันต้องแม่นจริงๆเพราะเขาไม่รู้จริงเขาก็ไม่พูดถูกไหมเหมือนอ่ะผมเหมือนกันเนี่ยถ้ามีคนมาเชิญให้ไปดีเบตเรื่องที่ไม่รู้เราก็ไม่รับแต่เรื่องที่รู้เนี่ยให้นอนยันนั่งพูดไม่ต้องเตรียมมีบีฟไม่มีบีฟพูดได้หมดเพราะว่าพูดเมื่อไหร่มันก็เหมือนเดิมเพราะมันคือความจริง
<laughs> เอาเขาเป็นคนแบบนี้ใช่ไหม อ่า นะคะนี่แหละความสุดยอดเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าไปเนี่ยเขาต้องแต่เขาก็ไม่ได้รับเชิญดีเบตอยู่บ่อยๆเนาะ
ใช่ เพราะว่าเขามีความสามารถ
อ่า
ในเรื่องของข้อมูลเยอะรวมกระทั่งถึงอาจารย์อานนท์เนี่ยเขาเรียนทางสถิติเพราะฉะนั้นเขาจะเรียบเรียง
อืม
ถ้อยคำเนื้อหาได้ดีเป็นขั้นเป็นตอนถ้าเราไปพูดอาจจะสเปะสปะนะเรื่องกฎหมายเนี่ยผมโง่มากฟังเขาเนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายทอดต่อแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นที่เราเรียนมาเนี่ยเราก็มั่นใจพูดเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ต้องเตรียมไม่ต้องบีบไม่ต้องมีพิธีกรเข้าข้างหรือเปล่า
อืม ค่ะ อืม อืม เออนะมานำพาตัวเองไปแบบโอ้โหนะฮะจุดบรรลุเป้าหมายนะก็ถือว่าเป็นดีเบตที่
ใช่ ถูกต้องเป้าหมายชัดเจนตรงไปอย่างเดียวไม่วอกแวกออกนอกทาง
เออ ค่ะ ค่ะอันนี้เรียกว่าเป็นแบบว่าฮอตแล้วก็คนฟังได้ประโยชน์ด้วยได้ความรู้กระจ่างเลยทีเดียวนะเนี่ยสุดยอดเลยนะคะนั่นเป็นเรื่องของดร.อานนท์แต่วันนี้จะเป็นเรื่องของคุณกบค่ะเพราะว่าโอ้โหคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
ถูกต้อง เรื่องอะไร มีอะไรมีอะไรเป็นประโยชน์ต่อสังคมบ้างเนี่ย
พอจัด รายการมาดีก็บอกว่าเอ๊ะปกติเอ๊ะทำไมคุณกบถึงต้องเหวี่ยงขนาดนั้นนะในเรื่องของโรงเรียนพิธีการรับน้องสวนกุหลาบก็เลยต้องมาถามดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะคะ
อ๋อ อ่า เริ่มมันมีเรื่องของสวนกุหลาบ
เคสที่มันเกิดขึ้น ค่ะ
ที่เกิดขึ้นจริงๆก็ไม่ได้ไปใฝ่หาดูเลยหรอกครับเผอิญว่ามีรุ่น น้องส่งคลิปมาฟ้องบอกพี่พี่ดูหน่อยสิผมจะเป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบรุ่น 98 สวนกุหลาบเราก็จะใกล้ชิดกันมีทั้งกลุ่มไลน์มีทั้งกิจกรรมไปเตะฟุตบอลมีทำบุญเลี้ยงอาจารย์เกษียณอาจารย์เล่นดนตรีเนี่ยจบมาแล้วก็ยังไปเล่นกันอยู่วันเกษียณอาจารย์ก็ต้องนัดไปเล่นให้เอาศิษย์เก่ามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเราจะใกล้ชิดกันน้องก็ฟ้องมาพี่พี่ส่ง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
YouTube มาให้ดูพี่พี่ดูหน่อยสิเขาว่ากิจกรรมของโรงเรียนเราก็มีทีวีช่องนึงเนี่ยเอาคลิปของกิจกรรมของโรงเรียนสวนกุหลาบซึ่งเป็นกิจกรรมซึ่งมีมานานมากแล้วผมก็ยังมีผมเนี่ยรุ่น
ค่ะ
98 เข้ามศ1 2518 โบราณไปไหมฮะ
โอ้ เดี๋ยว
รหัสของผมก็คือ1รุ่น 98 ของสวนกุหลาบนะ
พี่รุ่น 98 รุ่น 98แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะขอเรียกแขกหน่อยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคุณผู้ฟังใครที่
สวน 98
เป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบนะใครที่เอาเป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบเลยช่วยรีบแชร์นะคะคลิปนี้กันเข้าไปดูก่อนเดี๋ยวก่อนที่อาจารย์จะเล่าให้ฟังนะว่ามันเป็นยังไงทำไมโรงเรียนนี้เขาถึงได้แบบว่าอาจารย์กบเขาถึงได้ลุกขึ้นมาฟาดหัวฟาดหัวฟาดหางขนาดนั้นเลยทีเดียวนะอ้าวศิษย์เก่าสวนกุหลาบนะคะแชร์ไปหน่อยนะคะจะได้มาฟังกันว่าเขาพูดถึงโรงเรียนสวนกุหลาบ
สีงามอรามรู้ชมพูฟ้าเนี่ยฮะ
นะคะว่ายังไงแล้วก็การรับน้องมันเป็นยังไงนี่แหละประเด็นที่เราจะคุยกันถึงนะฮะอ่ะพอน้องมาฟ้องว่าไงคะน้องมาฟ้อง
แล้วก็ส่งคลิปมาให้ดูซึ่งปกติทีวีช่องนี้ผมไม่ดูหรอกเพราะไร้สาระแล้วก็หนักสมองเปลืองสมองเปลืองแรมเปลือง
อ้าย
storage มากนะเสียเวลาดูเวลามีน้อยชีวิตนะเพราะฉะนั้นมันต้องเลือกดูทุกอย่างไม่ได้ทีนี้ผมก็ไม่ได้ดูแต่ว่าน้องเขามาฟ้องพี่พี่ดูหน่อยสิทีวีช่องนี้เขาเอากิจกรรมข่าวของเราเนี่ยไปพูดเสียหายในทางที่ผิดนะหนึ่งก็คือบูลลี่ลบหลู่บอกว่าคนที่มาร่วมกิจกรรมเอาเล่าก่อนกิจกรรมเนี่ยคือกิจกรรมรับน้องปกติของสวนกุหลาบก็คือเข้า
<laughs> ค่ะ อ่า อืม อืม ค่ะ อ่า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 
มศ 1หรือม1 ตอนนี้มันม1 รุ่นผมเนี่ยมศ1ตอนนี้เป็นม 1รุ่น
ค่ะ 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 ค่ะ
144แล้วนะ
โอ้ 144ละอืม
นั้นมันจะแปลกตรงไหนม 1เปิดเทอมเขาก็จะมีกิจกรรมถ้าทั่วๆไปผู้อำนวยการมาพูดรุ่นพี่มาพูดแต่ว่า
ค่ะ โอ
สวนกุหลาบเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมของเขาว่าเราก็จะบอกเฮ้ยพรุ่งนี้รับน้องม1นะใครว่างเขาก็จะมาแต่งชุดนักเรียนสวนกุหลาบกันมาเลยอายุ60 70 80มากันหมดฮะคือเท่าที่ว่างหรือว่าบางคน้โดดงานได้ลางานได้ก็มาคือเหมือนเป็นหน้าที่อ่ะเฮ้ยเองไม่ไปงั้นฉันไปแทนแต่ว่าเฮ้ยฉันไปไม่ได้เดี๋ยวเองส่งรูปมาด้วยนะงั้นคนไปได้ก็จะไปบางคนเนี่ยพูดจริงหน้าที่ภาระการงานก็ยุ่งนะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องสวนกุหลาบลบคิวอื่นออกไปเลยนะแต่งชุดนักเรียนไปกันอันนี้เป็นคิวปกติก่อน
้ ค่ะ อ๋อ เหรอ โอ อ่า เออ โอ้ว้าว ค่ะเดี๋ยว
คิวปกติก็คือไปรับน้อง
<laughs> นี่ เออ ค่ะคือที่พี่บอกมาเนี่ยคือว่าคนที่อายุแบบที่เห็นในภาพเลยใช่ไหมอายุ 60 70 80
โอ้ยองคมนตรีอดีตผบ.ทบ.อย่างเงี้ยมีหมดนะแต่ไม่มีนะสมาคมแม่บ้านส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชายหมดครับผบ.ทบ.
<laughs> <laughs>
สส รัฐมนตรีแล้วพูดเลยไม่สังกัดค่ายคนละพรรคอยู่นอกอยู่ในสภาตีกันทำมาถึงสวนกุหลาบเฮ้ยเอ็งรุ่นอะไรข้ารุ่นอะไรเสร็จแล้วก็ยกมือไหว้กันสวัสดีครับพี่
เออ เออ อ่าค่ะ
ไม่มี ซีกมีฝ่ายเพราะว่าทุกคนเข้ามาแล้วเราคือนักเรียนรุ่นพี่รุ่นน้องซึ่งเคยเรียนอยู่ในสถานที่แห่งเดียวกันมาทั้งหมดเพียงแต่ว่าถ้าเรามีความคิดต่างกันกลับมาเรากลายเป็นพี่น้อง
อืม อ่าโอเค
สวนกุหลาบ แล้วไม่มีพ่อลูกนะฮะ
ค่ะมีพื้นที่
ไม่มีพ่อลูกไม่มีปู่มีหลาน
อ่า เออเออแปลว่าอะไร
พ่อกับลูกเนี่ยขับรถมาจากบ้านมาส่งเข้าโรงเรียนปั๊บลูกไปเข้าแถวนักเรียนพ่อแต่งชุดนักเรียนมารับเดินเข้ามาปั๊บจากพ่อกลายเป็นว่าพี่ฮะเพราะว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง
ค่ะ อาจารย์อุยตายน่ารักเออ
ถูกต้องและในงานเนี่ยก็จะมีแต่
ค่ะ
พ่อที่มารับน้องลูกชายเข้าเรียนก็มีปู่มารับหลานเข้าเรียนก็มีแล้วพอมาถึงกิจกรรมปั๊บปู่คือพี่หลานคือน้องพ่อคือพี่หลานคือน้องเพราะว่านับรุ่นกันเท่านั้นไม่ได้นับปู่หรือตาหรือพ่อหรือลุงหรืออา
อืม เออ เออ เออน่ารักอ่ะ
มันก็จะมีภาพของพ่อของลูกส่งกันเป็น generation มาวันนี้มารับลูกแล้วเราคอยดูไปมันก็จะมีวันหนึ่งลูกเนี่ยก็จะเอาหลานมาเรียนแล้วก็จะมีปู่มารับด้วยในฐานะรุ่นพี่
เอออันนี้คือเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่
ไม่รู้ผมว่าโรงเรียนอื่นก็มีแต่มันคือ tradition ของเราว่ามันคือการต้อนรับเข้าสู่สังคมของความเป็นสวนกุหลาบซึ่งไม่ใช่แค่รู้จักกันแค่5หรือ6 ปี
อืม
once ถ้าเราเข้ารุ่นเดียวกันเราเรียนด้วยกันหรือเข้ามาแบบนี้เราจะเป็นพี่เป็นน้องกันไปตลอดชีวิตจะหาไม่
ค่ะ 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 โอ้โหนี่คือแปลว่าเพื่อนเนี่ยอย่างเช่นปู่เนี่ยก็กลายมาเป็นรุ่นพี่เนี่ยมันก็ต้องมีช่วงเวลานะพี่เนาะมันก็มีช่วงเวลาสมมติว่า
ใช่ ใช่ปู่ก็ต้องมีพ่อมีลูกมีหลานมันก็ต้องมีมันมีเวลาให้ผลิตลูกผลิตหลานก่อนใช่ไหมต้องไปเรียนจบไปขอสู่ขอขันหมาก่ตั้งตัวถึงจะมีเมียมีลูกมีหลานใช่ไหม
เด็กอายุ 10กว่าขวบ เออ ถูก ใช เออค่ะเพราะฉะนั้นคือมันเป็น
แล้วลูกมันก็ต้องมาเข้าโรงเรียนนี้อีกมันถึงจะได้
โอ้โหเนี่ยอย่างที่เขาบอกว่าเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะที่ถึงบอกว่าการถ้าเกิดสมมติลูกได้เข้าที่นี่เนี่ยโอ้ connection มันดีเพราะว่ามันเป็นมีช่วงห่างกันไปสิบสิบปีอย่างนี้เลยอ๋ออันนี้เข้าใจละ
พ่อรู้จักพ่อลูกรู้จักลูกหรือว่าไอ้พ่อคนนึงดันไปมีลูกผู้หญิงเอากูก็อยากให้มึงไปเป็นลูกเขยบ้านกูจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ว่า อืม ค่ะ อ่ามีด้วยมีด้วย
จริงมี
อ๋ออ๋อแบบนี้ก็มีด้วยใช่ไหมอ่า
ก็แล้วแต่ว่าลูกสาวเขาจะชอบหรือเปล่าแต่พ่อตาเชียร์ไง
อ๋อ I see โอเคมาประมาณนั้น
<laughs> มันเป็นสวนกุหลาบที่เปิดประตูหมดลูกสาว
อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะภาพกิจกรรมที่น่ารักน่ารักคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าเนี่ยมีภาพที่แบบว่าโอ้โหมี รุ่นใหญ่นั่งรถเมล์เรียกว่าโหรถเมล์มาเลยเหรอคะเขายังไงครับพี่อันเนี้ยน่ารักมากเออกิจกรรมนี้น่ารัก
ใช่ แต่ละปีก็แล้วแต่ก็จะกิมมิคแต่ว่าส่วนหนึ่งอย่างปีนี้เนี่ยเป็นรุ่น 144รุ่นพี่เลยนะกันว่าเฮ้ยไอไปธรรมดามันก็ไม่สนุกเพราะบางทีเราไปทุกปีเริ่มเบื่อแล้วไงปีนี้เฮ้ยเราเหมารถเมล์ไปกันดีกว่าว่าจะได้นึกถึงตอนที่โหนรถเมล์กระโดดลงหน้าโรงเรียนหรือมันวิ่งแล้วจะไม่ทันเคารพธงชาติเนี่ยเพราะว่า8
ค่ะ ค่ะ เออ
โมงประตูมันจะปิดต้องรีบกระโดด ออกรถเมล์มากระโดดเข้าไปในโรงเรียนให้ได้เดี๋ยวเช็คชื่อไม่ทันเขาเหมารถเมล์มานะฮะเพราะรถเมล์ปกตินี่มันคงขึ้นไม่พอเหมามาเลยแล้ววิ่งมาแล้วมาจอดหน้าสวนกุหลาบทุกคนก็นัดกันว่าต้องไปขึ้นรถเมล์ไม่ว่าจะเป็นอดีตรัฐมนตรีอดีตองคมนตรีปัจจุบันเป็นผู้บัญชาการที่ไหนก็ไม่รู้ละแต่งชุดนักเรียนหมดแล้วก็ขึ้นรถเมล์แล้วมากระโดดลงหน้าโรงเรียนเพื่อจะมายืนรวมตัวกันหน้าโรงเรียนรอรับน้องพาน้องข้ามถน
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ โอ
นหน้าโรงเรียนสวนกุหลาบคุ้ณรู้จักถนนตรีเพชรไอ้ขึ้นสะพานพุทธเนี่ยโอ้โหมันข้ามยากมากสมัยนี้มันยังมีไฟแดงแต่ก่อนมันไม่มีนะฮะต้องแบบใช้ความสามารถส่วนตัวลัดเลาะหลบรถไอ้เช้ามันก็วันเวทางนึงอีบ่ายมันก็วันเวทางนึงเนี่ยยากมากมันถ้าใครข้ามถนนหน้าสวนกุหลาบได้นะชีวิตมันคงจะรอดไปตลอดชีวิตในการข้ามถนนเพราะนั้นก็กิจกรรมหนึ่งคือพาน้องข้ามถนนมาเข้าโรงเรียนแล้วส่งเข้าโรงเรียนไปเหมือนผู้ปกครองส่งเข้าไปเสร็จก็กิจกรรมรับน้องมีผอ.มีรุ่นพี่มี
ค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอคะ อ๋อ อืม อ๋อ อืม
พ่อซึ่งส่งพอลูกเข้าโรงเรียนไปปั๊บไม่เป็นพ่อลูกแล้วเดินเข้าไปปั๊บหนึ่งคือรุ่นน้องกูคือรุ่นพี่
ค่ะ อ่า
ไม่ใช่พ่อกับลูก
มีบ่อยไหม
สั่งสอน
มีบ่อยไหมมีเยอะไหม
ก็โอ้เยอะ เยอะปีนึงก็หลายสิบคู่พ่อกับลูกเนี่ยนั่งรถมาด้วยกันถึงโรงเรียนปั๊บลูกมันจะบอกเลยพี่ไม่เรียกแล้วนะพ่อเพราะว่าเข้าโรงเรียนแล้ว
อ๋อ อืม อะ <laughs> อ๋อเออนะมันก็เป็น feeling มันก็เป็น feeling แบบแมนแมนแบบพิเศษพิเศษนะ
มันก็เป็น ใช่ถ้าเดินเข้ามาแล้วไม่มีพ่อมีลูกมีแต่พี่กับน้อง
เออ เออค่ะ
ต่อให้ท่านเป็นองคมนตรีอดีตนายกมาถึงปั๊บก็เรียกพี่ได้เลย ไม่ต้องเรียกยศพลเอก
มีอ่ะพี่ใครเป็น พี่ใครใครใครเป็นอดีตนายก
นะ อย่างเช่นอดีตไม่รู้อย่างเช่นท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มาเนี่ยเข้าไปโรงเรียนคือเรียกพี่
ที่จบสวนกุหลาบ อ่า
ไม่ต้องเรียกยศ
อ๋อ อ๋อไอซีอ๋ออ๋อท่านเรียนที่สวนกุหลาบใช่ไหมฮะ
ใช่คุณเนวินชิดชอบอะไรมีหมดนะคุณวันอยู่บำรุงอย่างเงี้ยมีทั้งนั้นน่ะเข้าไปปั๊บทุกคนลืมหมดมันคือการเป็นนักเรียนสวนกุหลาบด้วยกันแล้วก็ถามกันว่าเองรุ่นอะไรก็ได้รู้ว่าตกลงจะเรียกมันมึงว่าพี่หรือว่ากูว่าน้องถูกไหม
อ๋อไอซีโอเค เออ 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 อ๋อ อ่า อ่าโอเคจะได้รู้รุ่นกันอ่าประมาณนั้นอ๋อเพราะฉะนั้นก็เป็นกิจกรรม
แค่นั้น ใช่ แต่ส่วนมากมันจะจำกันได้ไอ้ดาวเด่นแต่ละรุ่นมันจะมีตัวเออยู่ก็จำได้เองรุ่นใครฉันรุ่นไอ้แก้วชาญวุฒิไอ้นี่รุ่นพี่ตัวสลันยูมันก็จะนับรุ่นกันได้ไง
อ่า ค่ะนะคะ
ถูกไหม มันก็จะเห็นกันอยู่อ่ะกิจกรรมเขารับแบบนี้ก็มีการสั่งสอนเรื่องคุณธรรมของการเป็นสุภาพบุรุษเพราะชื่องานของทุกปีเนี่ยเขามีชื่ออยู่แล้วว่า
ค่ะ อ่า ค่ะ
วันสุภาพบุรุษสวนกุหลาบ คนเราไม่ใช่มีแค่ความรู้ความรู้คู่คุณธรรม
อ๋อวันรับ อ๋อ วันรับน้องนี่เขาใช้วันนี้เลยเขาจะใช้ชื่องานนี้เลยใช่ไหม
วันสุภาพบุรุษสวนกุหลาบมันชื่อนี้สุภาพบุรุษสวนกุหลาบเพราะว่านั่นคือสิ่งที่เป็นปณิธานของรัชกาลที่5ที่6การให้ความรู้คือเรื่องหนึ่งแต่มนุษย์ที่เข้ามาเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมัธยมหรือมหาวิทยาลัยคือการเปลี่ยนคนให้เป็นมนุษย์
โอ้ อืม อืมอืมเปลี่ยนคนให้เป็นมนุษย์
คนทุกคนไม่ได้เป็นมนุษย์นะฮะแล้วก็เป็นมนุษย์ในโรงเรียนผู้ชายก็ต้องเป็นมนุษย์ที่เป็นสุภาพบุรุษ
อ่า โอ้โหสุดยอดอืม
ซึ่งสำคัญมากกว่าความรู้ถูกไหม
ค่ะ อืม
คนเราจะโง่จะไม่มีความรู้ไม่แย่เท่าไม่มีคุณธรรม
อืม อ๋อโอเค
ให้ดีแค่ไหนไม่มีคุณธรรมคุณคือคนชั่ว
นะคะ เออ นะหรือว่า
คนมีความรู้มีมากมายแต่คนมีสติปัญญาไม่ได้มีทุกคนนะ
ค่ะ
ความรู้กับปัญญานี่คนละเรื่องนะรู้มากแต่ไม่รู้อะไรชั่วดี
เออถูก เออนะคะ
ถูกไหมฮะ
อ้าว
ความรู้เยอะไม่ได้แปลว่าเป็นคนดีนั่นคือสิ่งที่สอนว่าต้องรักพี่รักน้องนับถือคุณครูมันมีคนข้อเลยนับถือครูช่วยเหลือเพื่อน
แล้วคอน ถูกเอ๊ะถูก เออ นี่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  นี่นี่นี่เนี่ยอันนี้จะ
สนองคุณชาติ
นี่นะคะอาจารย์กบขานี่โอ้โหขนาดนี้อาจารย์กบนี่นะคะต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในปกติที่ฉันจะเถียงคนเนี่ยนะ <laughs> ไม่ค่อยจะมีแพ้แหมวันนี้เขามาแรงจริงๆสุภาพบุรุษสวนกุหลาบถามหลักการหน่อยกับพี่ว่าหลักการคุณธรรมของสุภาพบุรุษนะคะสวนกุหลาบถ้าให้พูดเป็นข้อข้อเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ไล่ไปเลยฮะจริงๆคงไม่ใช่แค่หลักการของความเป็นสุภาพบุรุษมันเป็นหลักการของความเป็นมนุษย์หลักการคือสอนความมีกตัญญูเป็นหลักทุกข้อเพียงแต่ว่ากตัญญูต่อเพื่อนต่อคุณครูต่อบิดามารดาและต่อชาติบ้านเมืองหลักๆมีแค่นั้น
อืม ค่ะ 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 อื
ถูกไหมฮะมนุษย์เนี่ยไม่มีความกตัญญูยิ่งคนจีนถือมากเขาถือความกตัญญูเป็นหลัก
มค่ะ อืม
คนไม่มีความกตัญญูเนี่ยคบไม่ได้เพราะว่าต่อให้คุณทำบุญคุณกับใครเนี่ยสุดท้ายคุณก็หักหลังเขาเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะมีเงินมีความรู้หรือก็ตามเป็นคนที่เขาไม่คบเพราะฉะนั้นหลักการของการเป็นสุภาพบุรุษก็คือการมีความกตัญญูต่อบุคคลระดับต่างๆในบริบทต่างๆของชีวิตตั้งแต่เพื่อน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืม อืม
พี่พ่อแม่ครูและชาติและสังคมนั่นแหละแค่นี้ง่ายๆ
ค่ะ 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 นี่เป็นหลักเลยนะเรียกว่าเป็นหลักที่แบบว่าอบรมสั่งสอนกันมา
นั่นแหละคือสิ่งที่ปลูกฝังไว้มันถึงได้ทำให้เราเนี่ย
รุ่นต่อรุ่นค่ะ
ช่วยเหลือกันทั้งในฐานะกตัญญูต่อเพื่อน ไม่ต้องเป็นพ่อแม่เพื่อนก็เคยช่วยเหลือกันใช่ไหมฮะเอาพูดตรงๆให้ลอกกันบ้าน
ค่ะ อืมค่ะ ถูก
มันช่วยโกหกครูเราหนีไปไหนมันก็คือความกตัญญูเพื่อนในระดับหนึ่งรุ่นพี่ช่วยเราไหมถูกไหมฮะคุณครูช่วยเหลือเราไหมพ่อแม่ช่วยเหลือเราไหมเราอยู่บนแผ่นดินนี้ชาติบ้านเมืองเนี่ยที่คุณหลายคนบอกว่าชังนักหนาเนี่ยแล้วคุณมีแผ่นดินอยู่มีข้าวกินมีภาษาพูดหรือแม้แต่เอาภาษาไทยไปด่าเขาเนี่ยมันก็คือบุญคุณของบรรพบุรุษที่ทำให้มีภาษาที่คุณเอาไว้ด่าพ่อล่อแม่ของคนอื่นนั่นแหละ
<laughs> เออ อา ค่ะ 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 อา เออ เออ gratitude เนาะเออการรู้สำนึกบุญคุณนะ
ถูกไหม ถ้าชังชาติเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ภาษาไทยมาด่าคนอื่นไปใช้ภาษาอื่นเลยที่คุณคิดว่าเป็นพ่อเป็นแม่ของคุณเพราะว่าภาษามันคือมรดกที่คุณเกลียดชังนักใช่ไหม
ค่ะ <laughs> อาโอ้เห็นไหมนี่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอันนี้เป็นมุมที่หลายๆคนเนี่ยลืมแล้วก็คิดไม่ถึงนะพอคิดว่าเฮ้ย เขามีประโยชน์อะไรเนี่ยขอตอบชาติมีบุญคุณอะไรกับเราเห็นไหมเนี่ยทุกอย่างเลยมรดกวัฒนธรรมอืม
ก็มีแผ่นดินให้คุณมายืนด่าคนอื่นนี่แหละ
เออถูกต้องนะ
มีภาษาให้คุณมาด่าคนอื่นนี่แหละไม่งั้นคุณก็ต้องไปด่าภาษาอังกฤษด่าภาษามอญ
อืม โอ้ ยาก
รามันอะไรก็ได้ภาษาดาววัวดาวควายอะไรของคุณใช่ไหมไม่ต้องมาใช้ภาษาไทยที่คุณเกลียดชังแล้วก็อย่ามายืนอยู่บนแผ่นดินไทยที่คุณเกลียดชังไปยืนอยู่บนเกาะกาลาปากอสอยู่กับตะกรวดนะฮะปูปรีอะไรก็ละไปเลย
ยาก โอ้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  โอ้โหอ้าวนี่นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นมุมที่ให้คุณผู้ชมคุณฟังนี่เป็นมองต่างมุมเห็นไหมอันนี้มาแรง
อืม
แรงเยอะอ่ะคัน
มันคือความกตัญญูไง
ค่ะคราวนี้เนี่ยมีความกตัญญูที่อาจารย์เนี่ยที่อาจารย์กบเล่าเนี่ยว่าพี่ยังฟังรู้สึกว่าประทับใจเพราะว่าเราสาธิตเกษตรใช่ไหมก็จะมีเพื่อนๆรุ่นแปดนะอู้เดี๋ยวจะมีงานมุทิตาจิต
ทั้งนั้นนะทุกโรงเรียนก็มีความสัมพันธ์ทั้งนั้นใช่ไหมเราไม่บอกว่าสวนกุหลาบนี่ดีเด่นทุกคนก็มีความทรงจำที่ดีในเพื่อนในฐานะครูในฐานะรุ่น
ไปช่วยดู เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่างๆกันทั้งนั้น
ค่ะแต่คราวนี้เนี่ยพี่กบที่
มันก็คือการรับน้อง
พี่บอกว่าพอนักเรียนพอจบไปแล้วเนี่ยดูแลครูด้วยอ่ะเอออันเนี้ยหนูประทับใจมากเลยเออค่ะอย่างเช่นครูที่เป็นโสดเนี่ยนักเรียนดูแลยังไง
ถูก ผมเชื่อว่าทุกโรงเรียนก็มีความคิดเช่นนี้ เมื่อครั้งที่เราถ้าเราเข้าโรงเรียนมา
เออเป็นไงพี่
ม.1 มศ.1 แล้วนั่นแปลว่าเราจะรู้จักกันไปตลอดชีวิต
ค่ะ
นะจบไปแล้วเราก็มีกิจกรรมวันอาทิตย์เตะฟุตบอลไม่รู้แหละแล้วแต่กิจกรรมตีกอล์ฟมากมายเพื่อจะ
ค่ะ ค่ะ อืม
keep in touch คือรู้จักกันไปเรื่อยๆแล้วก็พาลูกมาลูกมันก็จะรู้จักลูกถึงแม้จะไม่เข้าโรงเรียนไอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็แนะนำเมียให้รู้จักเมียรู้จักกันลูกรู้จักกันมันก็เป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นก็เกิดการช่วยเหลือเกื้อกูลนะดูแล
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
คือนะอาทรกันเพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือว่าเอาก่อนอย่างเช่นในรุ่นเอาพูดตรงบางคนเนี่ยอายุ 40เตะฟุตบอลหัวใจวายตายไปไม่ต้องห่วง
อืม อืม
มึงตายกูเลี้ยงลูกมึงต่อเพราะว่าเรามีกองทุนทุกที่มีอยู่แล้วกองทุนก็คือเงินบริจาคงานจัดกิจกรรมดอกผลเนี่ยพ่อตายเลี้ยงลูกจนจบนะหรือว่าไม่รู้ว่าครอบครัวประสบปัญหาพ่อ
อืม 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 อืม
ตกงานอย่างที่ช่วงนี้เราออกค่า
อืม
ดูแลลูกต่อไปเพราะว่าจากเงินกองทุนที่มีหรือเงินบริจาคเฉพาะครั้งคราวก็มีแต่เงินกองทุนมีอยู่แล้วนอนอยู่แล้วแต่ว่าบางทีก็ระดมทุนต่อเฮ้ยช่วยมันหน่อยไอ้นั่นมันลำบากก็ลงมาคนละพันคนละหมื่นตามความสามารถแล้วก็เงินกองทุนกดลงไปหรือแม้แต่คุณครูทุกคนบางคนก็สุขสบายดีบางคนไม่มีครอบครัวพูดตรงคุณผู้หญิงเป็นสาวโสดไปตลอดชีวิตที่เราดูแลเนี่ยหรือคนอื่นเอายกตัวอย่างคุณครูประจำชั้นผมเนี่ย
อืม โอ้ อืม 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 ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาแค่ประจำชั้นผมเนี่ยเราก็ดูแลจนถึงทุกวันนี้ใครมีบ้านไอ้นี่เป็นเจ้าของหมู่บ้านให้อาจารย์อยู่บ้านฟรีตลอดชีวิตไอ้คนนึงออกค่าเมดดูแลบ้านอีกคนออกค่าพยาบาลดูแลครูอีกคนออกค่าคนสวนดูแลบ้านอีกคนออกค่าน้ำอีกคนออกค่าไฟคนละนิดคนละหน่อยคุณครูอยู่ไปได้ตลอดชีวิตนี่คือความเป็นสวนกุหลาบหลักการคือกตัญญูต่อเพื่อนต่อพี่และต่อครูบาอาจารย์ไม่ต้องห่วงคุณตายไปวันนี้ลูกเต้าคุณถึงฝั่งเพราะเพื่อนจะส่งต่อ
ค่ะ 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 เออ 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 โอ้โห อืม อืมโอ้นี่นะอันนี้คือเป็นสิ่งที่
นี่คือสุภาพบุรุษสวนกุหลาบ
โอ้อันนี้ชื่นชมนะคะแล้วพอดีเนี่ยถามนะเราถามดิฉันถามอาจารย์กบว่าอาจารย์กบที่สวนกุหลาบเนี่ย มีสามนิ้วไหมเออนะมีเขายกสามนิ้วไหมหรือมีหลักการประชาธิปไตยมีไหม
มี
เออ
สามนิ้วไม่ใช่เรื่องชั่วนะถ้าดูหลักการของเขาแต่การแสดงออกต้องอยู่ในกรอบของความเป็นสุภาพบุรุษสวนกุหลาบ
เออ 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 เออ
สมัยผมก็มีไม่ได้สมผมไม่ได้มี3นิ้วผมเรียน
อืม
มศ.1นะ18ถ้าจำได้จะเกิดเหตุการณ์
ค่ะ ค่ะ
6 ตุลา 19 ที่เขาเอายอกมาพูด6
โอ้เหรอ
ตุลา6 ตุลา
อ๋อโอเคค่ะ
สมัยนั้น เด็กสวนกุหลาบก็เฮี้ยวผมเชื่อว่าขนาดย้อนไปเมื่อ18นี่ผมก็ดูโอ้โหรุ่นพี่พุ่งตรงแล้วเราอยู่มศ1เห็นพี่มศ4มศ5แล้วแบบขึ้นไปพูดหน้าเสาธงแบบฉะฉานในเรื่องของบ้านเมืองเนี่ยเราก็บอกโอ้โหชื่นชมพี่มากเราอยากเก่งแบบวันนั้นเราเคยฟังคุณธีรยุทธ์บุญมีพูดอย่างนี้เป็นต้นโอ้โหทำไมพี่ลองนึกภาพสิเด็กสมัยนั้นมศ5อายุเท่าไหร่
อืม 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 อืม
พูดจนครูยืนฟังอ่ะแล้วครูก็ให้โอกาสพูดเพราะทุกคนพูดด้วยการแสดงความคิดเห็นและ
อืม เออ
ไม่มีคำหยาบ เมื่อเกิดเหตุ 6 ตุลา19เนี่ยจำได้เลยหัวหน้านักเรียนขึ้นไปพูดที่หน้าเสาธงเพราะตอนเช้าต้องประชุมต้องเข้าแถวร้องเพลงชาติใช่ไหมทุกชั้นเลยมศ1มศ5ใครมาสายมาไม่สายโดนยืนกลางแขนอะไรเนี่ยมีหมด
เออ ค่ะ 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 เข้าแถวค่ะ ค่ะ ค่ะ เออ <laughs>
พอจบเคารพธงชาติจะต้องปล่อยเข้าห้องก็นึกว่าปกติไม่หัวหน้านักเรียนขึ้นไปเลยอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอพูดหน้าเสาธงนิดหนึ่งก็ขึ้นอาจารย์ได้พูด
อา
อาจารย์นี่คือผอ.นะผอ.จะมาอบรมเราทุกวันเบื่อบ้างไม่เบื่อฟังก็ฟังแต่ก็จะเห็นหน้าครูกันหมดนะ
อา ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วแกจำได้เฮ้ยในสาธิตมาช้าอีกแล้วไม่ต้องหลบอยู่หลังแถวเข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไอ้นั่นก็หัวเราะอายบ้วนไปอ่ะ
ค่ะ อา ค่ะ
อาจารย์บอกว่าเราขออนุญาตปั๊บนั้นก็ขึ้นพูดหัวหน้านักเรียนขึ้นพูดวันนี้ณตอนนั้นคือเหตุการณ์6
ค่ะ อืม ค่ะ
ตุลา 16 19นะคนชอบเอาคำว่า6
อืม ค่ะ ค่ะ
ตุลาเนี่ยมาย้อนเสมอซึ่งเป็นเหตุการณ์สืบเนื่องแต่ว่ายังเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อบ้านเมืองมันมีปัญหาอย่างเงี้ยถ้าบ้านเมืองไม่สงบสุขมีปัญหาเราก็คงเรียนอยู่ไม่ได้วันนี้จะขอมติ
อืม อื ม
อาจารย์คุณครูต่อหน้าเสาธงเลยนะครับได้ไหม
อืมอืม
ว่าเราจะยกมือกันว่าตกลงวันนี้เราจะเรียนหรือเราจะไปสนามหลวง
โอ้โฮเออ
อาจารย์บอกว่าได้นับมือกันเลยใครชนะ
ค่ะ อืม
ถ้าบอกว่าเรียนก็ต้องเรียนนะห้ามหนีแต่ถ้าบอกว่าไม่เรียนปิดโรงเรียนแล้วเดี๋ยวครูจะไปด้วย
โอ้โฮปรบมือให้อืมค่ะ
ยกมือเสร็จ ไปหมดเลยฮะ
อา
แต่ไม่มีคำหยาบคายไม่มีคำก้าวล่วงความคิดต่างแต่นี่คือระบบประชาธิปไตยซึ่งอาจารย์และครูก็ยอมรับเสียงของนักเรียนมีไหม
ค่ะ อืม อืม อานี่เลยนะเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ
มี แต่ไม่ใช่ หยาบคาย เท็จ
เออ ค่ะ
จาบจ้วงใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ละเมิด
เออ
ศีลธรรมสิทธิของคนอื่น
นะคะ อานะคะอันนี้เป็นตัวอย่าง
เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะคิดต่างไม่
ค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างที่เราดูค่ะ
ใช่แล้วโรงเรียนต้องพูดตรงนะอาจารย์นั่งฟังเนี่ยเราก็ยังยอมรับว่าเฮ้ยไอเด็กอายุเท่าไหร่เนี่ย17เองมั้ง16มศ
อืมค่ะ
5แล้วมันคิดไปขนาดนี้
ค่ะ เออนะอันนี้คือปี 19
อย่าไปดูถูกความคิดเขาแต่ว่าการแสดงออกเนี่ยมันต้องมีกรอบอยู่ในคำว่าถ้าโรงเรียนผู้ชายก็คือสุภาพบุรุษ
ถูกต้อง ค่ะ อานี่เลยพี่กบนี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะวันนี้เลยเราก็เลยได้ข้อคิดดีๆนะว่านี่คือหนึ่งในกิจกรรมของโรงเรียนสวนกุหลาบที่เขาทำว่าทำไมเขาถึงมี connection ที่แบบว่า1ยืนยาวแล้วก็2นะได้ concept ของสุภาพบุรุษลูกผู้ชายและ3ประชาธิปไตยสามารถเริ่มได้ที่โรงเรียนนะแล้วก็แต่ละโรงเรียนเนี่ยถ้าเขามีวัฒนธรรมการดีงามใช่ครอบครัวและโรงเรียนแต่นี่เราที่เราโฟกัสมาอยู่ที่โรงเรียนนะว่าที่อันนี้แหละคือสิ่งที่
หรือแม้แต่ครอบครัวก็เริ่มได้ โรงเรียน
สถาบันอันไหนดีเราเห็นว่าเขาดีเอ้ยเราก็เอาไปทำอย่างได้
ผมถือว่าจริงๆเนี่ย ก็ถือว่านี่คือสิ่งที่คุณครูสั่งสอนหน้าเสาธงนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่ามีความคิดเห็นแต่ว่าแค่ไหนยังไงที่เหมาะสมเพราะยังไงคนไทยต้องมีคำว่ากาลเทศะแล้วก็คำว่าอาวุโส
ค่ะ อืม อืม อ่า ค่ะ
นั่นคือวัฒนธรรมของคนไทย
นะคะ นะคะแม้ว่าแล้วก็เลยอาวุโสโอเคเวลาหมดพอดีเลยอะค่ะพี่ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
หมดไปแล้ว
หมดซะแล้วเลยแหมดูนี่มันยังไม่มันพะยะค่ะเลยใช่ไหมแต่วันนี้เนี่ยเรารู้แล้วนะว่า
ยังไม่เข้าเนื้อเลย
เห็นไหมเอ้ยนี่ก็คือว่าได้ไปประมาณหนึ่งแล้วนะเพราะฉะนั้นอ่ะนะคะใครที่เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบก็คงจะได้เห็นชื่นชมเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เราทำดีแล้วเราก็ทำดีต่อไปนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่านะมนุษย์เนี่ยเราเนี่ยเห็นต่างได้แต่เราไม่ควรจะไปบูลลี่นะวัฒนธรรมที่ดีๆของใครเขาเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็มี
ถูก ขอเติมได้ไหม
ความรัก มีศักดิ์ศรีมีศรัทธาของเขาเชิญค่ะ
ถูกเห็นต่างได้แต่อย่าเห็นชั่ว
โอ้นะคะเพราะฉะนั้นขอลาอนุญาตสวัสดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคุณฟังที่รักค่ะนี่แหละค่ะอาจารย์กบนะคะโอ้โหนะคะถือว่าเป็นนะฮะเจอกันหน้าๆหล่อๆนิ่มๆแต่ว่าโอ้โหพอเปิดไมค์มาแล้วเนี่ยนะฝีปากกล้าอย่างดีเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมคุณฟังโรงเรียนนะคะครอบครัวและโรงเรียนนะคะประชาธิปไตยเริ่มต้นได้ที่นี่นะคะถ้าเราเรียนรู้นะคะในเรื่องของกฎกติกามารยาทนะในโรงเรียนและเราให้นะคะสิทธิเสรีภาพนะคะกับนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนและฟังความคิดเห็นกันนะคะก็จะเป็นการอยู่ร่วมกันแบบ happy happy เลยทีเดียวนะอ้าววันนี้นะคะเราก็รู้จักวัฒนธรรมนะของนะคะสุภาพบุรุษสวนกุหลาบกันแล้วล่ะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากจะเป็นนักเรียนดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะอย่าลืมนะคะกลับมาเรียนรู้กันได้นะคะเรื่องของการเรียนออนไลน์นะคะกับพระคัมภีร์ไบเบิลที่ให้ไปเลยนะคะ11คัมภีร์นะคะเรื่องของการออนไลน์รับรองว่าเรียนไปแล้วเนี่ยคุณไปใช้ประโยชน์ได้100บวกเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ และแน่นอนนะคะดูแล้วมีประโยชน์นะคะช่วยคลิก like and share แบ่งปันไปให้มันด้วยแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะYorYing .online กับสาลินี ปันยารชุนค่ะ